ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประกอบ กลิ่นหอมนะคะ เป็นเจ้าของ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ที่เฮ็ดโคกหนองนานะคะ แต่ก่อนนะคะ ที่พื้นที่นี้นะคะ เป็นพื้นที่นาที่รองรับน้ำจากหมู่บ้านเนาะค่ะ บ่สามารถที่จะเฮ็ดนาได้นะคะ มันท่วมตลอดนะคะ ท่วมตลอด บ่สามารถที่จะดำนาได้ ก็เลยมา เข้าโครงการเนาะค่ะ พช.เพิ่นก็แนะนำนะคะ เกี่ยวกับโครงการโคกหนองนานะคะ ก็ได้เข้าไปร่วมนะคะ ไปร่วมไปสมัครเข้าโครงการโคกหนองนานะคะ ในการเฮ็ดโคกหนองนานำกันในครั้งนี้นะคะ ก็สนใจนะคะ ในด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็มีการพัฒนาสู่โคกหนองนานะคะ ดิฉันก็ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ เพื่อจะมาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เป็นพื้นที่ที่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ประโยชน์กับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่ดิฉันนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ กับ กิจกรรมโคกหนองนานะคะ ของ พช. นะคะ ก็มีทั้ง พัฒนาชุมชนนะคะ เพิ่นก็ได้มามีสนับสนุนนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ พันธุ์ปลานะคะ พันธุ์ปลาแล้วก็ต้นไม้ ตัวดิฉันเองนะคะ ก็ได้มีการสนับสนุนต่อยอดนะคะ โดยการซื้อนะคะ จัดซื้อต้นไม้ พันธุ์ไม้ต่างๆ แล้วก็พันธุ์ปลาเนาะค่ะ ได้มาร่วมปล่อยปลานะคะ เพื่อจะให้โคกตรงนี้นะคะ โคกหนองนาตรงนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งที่เฮาปลูกนะคะ ปลูกทุกอย่างที่เฮากิน กินทุกอย่างที่เฮาปลูกไว้นะคะ อย่างเช่นบักเขียบนะคะ หรือบักน้อยหน่าของเฮานี่แหละค่ะ ตัวดิฉันเองเนาะค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนนะคะ เพิ่นก็สนับสนุนหลายอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นต้นบักม่วงนะคะ ต้นบักพร้าว ต้นยางนานะคะ ต้นกล้วยนะคะ ต้นมะละกอ แล้วก็พันธุ์ปลานะคะ ที่เพิ่นสนับสนุนมา และดิฉันก็ได้มาต่อยอดนะคะ มาต่อยอดก็คือซื้อปลูกมาเรื่อยๆนะคะ มีส้มโอนะคะ ต้นบักมี่นะคะ ต้นบักมี่ ต้นละมุดนะคะ ต้นบักเฟียงเฮานี่แหละค่ะ ทุกอย่างนะคะ ได้มาเสริมซอยกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ได้เห็นผลผลิตหลายๆอย่างนะคะ การปลูกไม้นะคะ ปลูกป่าห้าระดับนะคะ ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะค่ะ ในการปลูกนะคะ ก็จะมีไม้ สัก พะยูง ยางนาเนาะค่ะ ทุกอย่างเนาะค่ะ ที่มาร่วมปลูกนะคะ มีสิ่งใดที่เฮาปลูกนะคะ เฮาก็ต้องปลูกไว้เพื่อจะอนุรักษ์ป่าให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ในการปลูกป่านะ และก็จะมีการปลูกกล้วยนะคะ ปลูกบักพร้าวเสริมเข้าไปนะคะ บ่อยากให้พื้นที่มันว่างเปล่านะคะ เพราะว่าเฮาจะได้ให้ป่าให้อุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งพื้นที่นะคะ ข่าตะไคร้นะคะ เฮาก็ได้ปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกมาตรงนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าโครงการนะคะ เข้าปีที่ 5 นะคะ ไม้ก็โตได้ระดับนี้นะคะ ถือว่า ได้โตได้รวดเร็วค่ะ เพราะว่าเฮาปรับปรุงดินนะคะ คือการเอาฝุ่นขี้งัวนะคะ มาใส่ แล้วก็ใบไม้นะคะ เศษใบไม้ต่างๆ ที่เฮา เอามาจากขี้งัวนะคะ เฮาก็ต้องมากลบนะคะ มากลบไว้เพื่อจะให้มันเป็นปุ๋ยละลาย แล้วก็คลุมดินไว้เพื่อบ่ให้มันแห้งนะคะ เพื่อบ่ให้มันแห้ง บ่ให้หน้าดินแห้งในช่วงฤดูแล้งนะคะ หนองน้ำนะคะ ก็มีการกักเก็บน้ำได้ตลอดปีนะคะ ได้ตลอดปี เพราะว่าบ่มีแห้งนะคะ ได้ตลอดปีนะคะ เฮาก็ได้มีการกักเก็บน้ำนะคะ เฮ็ดให้คูน้ำทุกอย่างนะคะ ให้สะอาดนะคะ สะอาด แล้วก็ปราศจากทุกอย่างที่มันเป็นวัชพืชนะคะ เฮาก็ต้องกำจัดเพื่อจะให้ปูปลาให้ได้กินนะคะ ในด้านกิจกรรมนะคะ ก็มีเข้ามาร่วมนะคะ คือเครือข่ายโคกหนองนานะคะ ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีทางสำนักงานเกษตรเนาะค่ะ เพิ่นได้เข้ามาให้ทีมงานจากสำนักงานเกษตรแล้วก็เครือข่ายเนาะค่ะ มาเบิ่งนะคะ ในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ และก็มีโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านโคกกุงนะคะ ได้นำพาเด็กน้อยนักเรียนมาเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อจะให้ลูกหลานได้เรียนรู้นะคะ ตรงนี้มีหน่วยงานหลายๆอย่างนะคะ หลายๆหน่วยงานนะคะ ที่เดินทางเข้ามานะคะ มาเบิ่งจุดศูนย์เรียนรู้ ณ ตรงนี้นะคะ เพื่อจะให้ลูกหลานได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะ ของโรงเรียนนะคะ จากที่เฮ็ดแล้วนะคะ เฮ็ดโคกหนองนาแล้วนะคะ ก็มีรายได้เกิดขึ้นนะคะ มีรายได้คือหนึ่งนะคะ เฮาลดรายจ่ายนะคะ เพิ่มรายได้ เหลือกินก็ขายนะคะ เหลือขายก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องนะคะ ในการที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ขณะนี้นะคะ ความภาคภูมิใจนะคะ ที่เห็นทุกสิ่งอย่างที่เฮาปลูกนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เฮาปลูก บ่ว่าจะเป็นปล่อยปลา ปลูกต้นไม้ ปลูกกล้วย ทุกอย่างนะคะ เฮาได้อยู่ได้กินนะคะ ในครอบครัวของเฮาได้หลายที่สุดนะคะ ในการเฮ็ดเกษตรโคกหนองนานำกันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นรายได้ที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ที่ดิฉันได้เฮ็ดมานะคะ เป็นความภาคภูมิใจ และก็พี่น้องก็มีการชื่นชม และก็มาเบิ่งเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่น้องในหมู่บ้านนะคะ เพื่อจะทำตามนะคะ ในการปลูกผักปลูกพืช และก็ปลูกต้นไม้ทุกอย่างนะคะ ในการเฮ็ดโคกหนองนานำกันในครั้งนี้นะคะ นี่คือความภาคภูมิใจค่ะ